สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือวิธีเตรียมสตูดิโออัดของผม สิ่งที่ต้องเตรียมขั้นแรกก็คือ โทรศัพท์ TCL นี่ อย่างต่อไปคือพัดลม เดี๋ยวผมดึงแป๊บนึง จากนั้นก็เสียบ ตอนนี้เสียบปลั๊กเข้าไป อย่างที่สองก็คือขาดไปไม่ได้ นั่นก็คือคีย์บอร์ด อย่างต่อไปเลยก็คือที่ตั้งโทรศัพท์ของแบรนด์บานาน่า และต่อไปก็คือที่ตั้งโทรศัพท์อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวขอดึงก่อน ดึงเสร็จแล้ว โอ้ย นี่ จากนั้นก็เอาสายหูฟัง จากนั้นก็หูฟัง จากนั้นก็เมาส์ แล้วก็ตัวแปลงอีกหนึ่งอัน นี่ วิธีจัดเรียงโต๊ะของผมนะ ก็คือ อย่างแรกเลยก็คือก็เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นก็เอาหูฟังไว้นี่ เอาอันนี้มาใส่ เดี๋ยววางไว้ตรง จะใส่กัน โอเค เปิด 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 เปิดได้แล้ว นี่ไม่ใช่การตัดต่อ จากนั้นก็เอาถือวาง ติดปะนะ โอเค ติดอยู่ <laughs> ยังติดอยู่นะ จากนั้นก็เอาขาตั้งมือถือวางไว้อันหนึ่ง แล้วไงต่อนะ ผมลืม เมื่อกี้ผมไปช่วยแม่ขนของมา จากนั้นก็เอาพัดลม พัดลมนะ พัดลมธรรมดาเลย วางไว้นี่ เอาพัดลมแบบนี้ ต่อ วางอันนี้ แล้วไงต่อ มันวางยาก แป๊บ โอเค ผมทำเข้าล็อกมาแล้ว นี่ จะแบบนี้เลย เหมือนในโพสต์เมื่อวานอะ เดี๋ยวๆ ครับ จากนั้นก็หูฟังไว้ตรงนี้ จากนั้นก็เอาเมาส์มา เมาส์อะ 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 เออ เมาส์ ไม่ใช่หนู จากนั้นก็เสียบ เสียบ เสียบดิ โอเค เสียบ เข้าปะวะ เข้าน่ะ เดี๋ยวๆ โอเค เข้าแล้ว แต่มันค่อนข้างเมาส์เก่า มันจะพังแล้ว เปิดติด ติดดิเฮ้ย เอ้ย พัง น่าจะพังแล้ว แล้วรีวิวตัวเครื่อง และนี่ก็คือการรีวิวตัวเครื่อง และนี่ก็คือ TCL 503 รุ่นมัน CL เราเปิดอะไรดีวะ โอเค เปิดมาแล้วนี่ จ้าจังวะ ที่ปรับแสงอะไรนี่ โห อยู่ข้างบนเลย เดี๋ยวแนะนำก่อน ความจริงอันนี้คือ Android อันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้ โอเค ปรับ ทำไมในกล้องมันเป็นสีน้ำเงินวะ เดี๋ยว นี่คือรุ่น TCL อะ เนี่ย 503 Android เท่าไหร่ Android อันนี้อะไรอะ My God Android เท่าไหร่วะเนี่ย Android 14 รอม 3 กิก ก็มาทำไมเล่นเกมแหละ โอเค ทำไมกล้องเลนนะ ทำไมกล้องเป็นเลนแบบนี้วะ โอเค ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันแหลก เกมมันเล่นเกมแหลก กล้องเป็นอะไรวะ มีแอปอยู่หลายแอปมาก มาก InShot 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 InShot